มาซื้อผักนะครับ ตลาดเย็น ที่ บ้านคำบิดนะ วาริชภูมิ
7ประมาณ8
อันนี้ผัก อะไรไม่รู้ผักชะแยะชะแยะ เอาใส่แกงนะครับ
10 11
อันนี้ ผักอะไรนะผักชี
11หมด
ผักชีลาว
110 บาทจ้ะ
โอ้พ่อเก่งนะเนี่ย
ตู่
ผักอะไรนะ นี่เนี่ยเหรอ อันนี้
ใช่ไหม
อันนี้ผักชี
ใช่ผักอีตู่ปะ120ค่ะนี่
ผักชี
ไม่ใช่เหรอ120
ไม่ใช่แล้วพลาดแล้ว
แล้วผักอีตู่คืออะไร
ต้นหอม
อ๋อผักไอ้ใบแมงลักใบแมงลักจ้าพอดีนะ
โอเค นี่ร้านขายหมู พาเดินตลาด มีปลาเผา ฟ้าใสอยากกิน ซูชิบ้านคำบิดนะครับ ที่วาริชภูมิ ไปลองกินดู
แล้วเราก็ร้อนด้วยไง
ใช่ไหม
มีพัดลม ต่อตลอด 24 ชั่วโมง
ไปดู ซูชิบ้านคำบิด ขายไงครับ ชิ้นละ5 บาท ไป เอาไป 40 เราจะซื้อ 40 บาทนะครับ 8 ชิ้น ซูชิบ้านคำบิด มีร้านขายผัก เยอะเลยอะ อยากรู้จังเลยผักอะไรเนี่ยอันนี้ผักอะไร
ผักกันจง
ผักอะไรนะ
ผักกันจง
5 บาท
ผักตบชวา
อ้าวเหรอเดี๋ยวขอ ดูหน่อย ขอดูหน่อย อันนี้ไปกินกับอะไรอ่ะ
เอาไปลวกแล้วก็กินกับขนมจีนซาน้ำหอม
ไปกินกับขนมจีนนะครับ
เคยรู้อะไรบ้าง เคยอีสานนะ
บ้านพ่อไม่มีอันเนี้ยจริงผมบอก มีขนมครกด้วย อันนี้ร้านขายขนมครกครับ
ขายยังไงคะ
20 30อ่ะ
เอาไหม
เอา
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่20
เอา20
นี่ไส้อะไรอ่ะ
มีข้าวโพดต้นหอม
อ๋อมันรวมกันใช่ไหมโอเคครับ
อันนี้ขาย
เอาเท่าไหร่
เอาอันนี้
มีร้านไก่ทอด โหน่ากินมาก ป้าใสซื้อหนังไก่ หนังไก่ทอด นี่ขายปลา ขายไข่ ของกินก็ประมาณนี้ เยอะเลย อันนี้ร้านขายเนื้อ ที่ร้านขายเนื้อแดดเดียว นี่ร้านขายหมู นี่มีแมลงด้วย มีแมลงทอด โอ้มีไส้กรอกมีหม่ำ
แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อนะมันสุกไว
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้น่าจะเนื้อ
ไส้กรอกเนื้อเหรอ
เนื้อหมูเนื้อ10 บาทค่ะ
ไม้ละ10 บาท
มีไส้เอาแบบไอ้นี่เหรอ
เอาแบบ แซ่บขนหัวลุกเลยครับ
อันนี้บอกเอาอันไหน
ใช่แนวเนี้ย
เอาอันไหนบอกเขาที่เขาไม่
เอาเนื้อครับเอาสองอัน นี่ จัดมา
ตัวนี้ก็มีมัน
สองอัน
แต่เนื้อชุดเดียวเลยค่ะเรื่องนี้มาก มันแห้ง ถ้าผู้ใดที่มีมันมันจะไม่ค่อยแห้ง
ไก่แดงหมดยังที่บ้านอ่ะ
ยัง
ยังดีมาก
ถ้าบ่มีมันบ่แซ่บเลย
ไปต่อได้มาหาซื้อไก่นะครับ ซื้อไก่เพื่อเอาไปทำแกงทำบุญพรุ่งนี้เช้า ก็คือแบบเดินไปเรื่อยเลย
เมื่อวานคือป้าใส่จะไปวัดแต่ว่าจะไปวัดกับป้าเพชรแต่ว่าไม่มีใครบอกเลย ก็เลยอดไปวัด นะคะ เพราะว่าตื่น 11 โมงแต่ว่านอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม
ไปดู ของกินเพียบเลยอ่ะอันนี้ตรงนี้ก็มีต้มแซ่บนะ
แล้วไหนไก่อีแม่
นี่ครับ นี่ขายเป็นไฟราย ตลาดก็มีประมาณนี้นะครับเราก็เดินกลับก่อน ของแบบ เต็มมือมากซื้อผักซื้อของกิน ต่างๆนะ ร้านนี้ขายฝรั่งด้วย ฝรั่งกิมจู นี่หน่อไม้เหรอ อันนี้หน่อไม้ครับ
9 บาท ไม่ไล่จ้ะมาใหม่ๆสดๆ กล้วยกับ3 อัน 50 วีละ20
คำบิด ตลาดตอนเย็นนะครับ หาไก่ไม่มีนะ เราก็จะมาหาไก่ ร้านขายปลา